บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามภลวาปุริโสสัมมัชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมัชเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหา อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุคุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทขีลังโอหะมัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุจะโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังนะมะสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตันปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหัต โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสัน นะมะนาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณัง อามนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอภะอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสสามะ อามนุสสานะมัทธสุงอเปเกนตะมัทธขุงทิสาสัพพาปุตตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตโวหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุพโส ตัสสะภะ สัตตสหัสสาวยขาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พีโยนังสตสหัสสา พีโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตโรทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุราทิสา ทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะคิมพรูสุริย วัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสะตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตนวะ เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อาภายันตถานาคราชามนามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาส วัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะ เวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจะ นามกา สันในหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทธันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะสมนาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวสโวเศโธสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริธกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวสวะ เนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอนุอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคยหาโมปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชามิสกาจะ ยสัสสิโน ทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามา กัตกาจะยสัสสิโน สัมพิตการามเศรษฐาชิโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมะขีลังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมฆะตรังนาคังจันทังวะอัสสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจะปุตาอาอิทธิมันโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาโคอาคา หาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะ กันนหัสสะมะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะราเคนะมันทะมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิน มุนจิตถะโกจินัง อิติตัฏฐมหาเสโนกันหเสนาอเปสยิ ปานินาตรมาหัจจะสลังกตวาเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโก ตถาโสปจุทาวัตติ สังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาอพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรมิ ปริมิตะปุญญาธิกาลัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัต ทัสสะ ภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัต ถุตตระสตะมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันธรังสิยานุภาเวนะ เกตุมารานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุประอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมม ขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชละพิญญานุภาเวนะ จตุ สัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทถวะทุกขโทมะนัสสุปายาสา วินัสสันติสัพพะ อันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพสังกัปปาตุยหังสัมมิชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุตตะ สตวัสสะ ชีเวนะสมังคิโกโหตุ สัพพทา อากาสปปะตวะนะภูมิคังคามหสะ มุทธา อารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปัคขหะนิวารณา ปริสตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานังปาปัคขหะนิวารานา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานังปาปัคขหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่หกบทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะ วาคะเมยะนัปปะ ติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ที่ยังมาไม่ถึง ยะทะ ยะทะตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสัคครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิโต พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภินอภินหะปัจจ ปัจจเวปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะเวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสสามิ กัลยาณัง วาปาปะกัง วาตัสโส ทายาโท ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เรา เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ